มีอะไรที่จะปลิวใส่กูได้ไหมเนี่ย จะได้เตรียมตัว
ใช่เรา
อันนี้ฝนตกแรงมากๆเลยนะครับทุกคน น่ากลัวเกินพายุลมฝน เดี๋ยวปลิวลมแรงเกิน โคตรทรมานใจพ่อค้าแม่ค้าเลยนะครับฝน
เมื่อวานก็ไม่ตกวันนี้ตก
โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง ลมแรงอีกแล้ว วันนี้ก็น่าจะได้สัก250 บาทนะทุกคน ขายกันไป ครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นวันลุ้นหวยนะครับ ก็ยังไม่มีคนเดินเหมือนเดิมนะครับ ที่นี่ตลาดมณียาท่าอิฐนะครับ วันนี้เป็นวันโชคดีของทุกๆคนนะครับ ลุ้นหวยกันละนาวเลยนะครับนี่